ກະສະບາຍດີເນາະ ອ່າ ນ້ອງໆທຸກໆຄົນເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ກະສະບາຍดีกันบ่เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ ที่แบบพวกเรากำลังกักโตเนาะ อยู่บ้านอยู่เรือนกันทุกๆคนเนาะ กะเอื้อยสิมา มื้อนี้เอื้อยสิมาสอนวิธีการอ่านแปล แปลภาษาใน Facebook เนาะ คือแบบว่า เฮานี่เนาะ เฮานี่ อ่า มี Facebook แล้วเฮามีหมู่ต่างประเทศเนาะ เฮาอยากจะแปลภาษาของเขาเนาะ อ่า แบบว่าหมู่คนต่างประเทศนี่เนาะ เฮาบ่รู้จักภาษาเขา เฮาอยากจะแปลเวลาเขาอันนั้นอันนา เวลาเขาโพสต์หยังลงเนาะ เฮา เฮาบ่รู้เนาะว่าต้องแปลแบบใดเนาะ บางทีเฟ อ่า โทรศัพท์บางโทรศัพท์เนาะก็สิบ่ขึ้นให้เฮาแปลเนาะ เฮาต้องไปตั้งค่าเองเนาะใน Facebook ของเฮาเนาะ ก็ อ่า ก่อนอื่นเนาะก็ให้น้องๆมาที่ Facebook เลยเนาะ พอมาที่ Facebook แล้วเนาะน้องๆเนาะ ก็ให้น้องๆมาที่ อ่า สามเหลี่ยมมุมขวามือนี่เนาะ แล้วก็มาที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็ ให้มาที่ อ่า อิหยัง ตั้งค่านี่เนาะ การตั้งค่านี่เนาะ แล้วก็มาที่ การแปลโพสต์นี่เนาะ การแปลโพสต์นี่เนาะ คือว่าโพสต์ของหมู่ของเฮาเนาะ หมู่เพื่อนต่างประเทศเนาะ ที่เฮาอ่านภาษาของเขาบ่ออกเนาะ เฮาอยากให้แปลเป็นภาษาของเฮาเนาะ แล้วก็กด กดการแปลโพสต์นี่เนาะ กดไปเลยเนาะ อันนี้สำหรับเฮาที่อยากจะให้ เฮาอยากจะให้แปลเป็นภาษาหยังเนาะ แล้วก็เฮาอยากจะ อ่า ภาษาที่ต้องการให้แปลนี่ภาษาหยัง ภาษาไทยหรือภาษา อังกฤษ ภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างๆนี่เนาะ ก็ให้น้องๆกดมาที่ ภาษาที่เราต้องการอยากจะแปลเลยเนาะ คุณนี่เด้อ อันนี้เอื้อยสิมา ให้น้องๆเบิ่งเนาะว่าเราต้องการที่จะแปลเป็นภาษาหยังเนาะ เดี๋ยวเอื้อยสิอ่านให้เบิ่งเนาะ ให้ฟังเนาะ อ่า คุณ คุณมีตัวเลือกให้แปลโพสต์เป็นภาษานี้ ก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น ภาษา ดัตช์ ภาษาหลายๆภาษาเนาะ ก็หลายเนาะ ภาษามีทุก เกือบทุกภาษาเลยเนาะ ภาษาลาว ภาษาหยังก็มีเนาะ นั่นเด้ เฮาก็เลือกเป็นภาษาเลยเนาะ สำหรับเอื้อยเป็นภาษาอังกฤษเนาะ กดแล้วกดบันทึกเนาะ พอเฮากดเลือกเป็นภาษาแล้วกดบันทึกเนาะ ก็กดกลับเลยเนาะ อันนี้คือเอื้อยเข้าไปหน้าที่ตั้งค่าภาษาและภูมิภาคเนาะ อันนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้เนาะ ภาษาและภูมิภาค ภาษาไทยนี่เนาะ โอเคเนาะ ก็ให้น้องกดกลับมาเบิ่งเนาะ ภาษาที่คุณไม่ต้องการให้นำเสนอคำแปล ก็แล้วแต่เราสิเลือกเนาะอันนี้เนาะ อ๋อ อันนี้สำหรับเอื้อยเอื้อยเลือกไว้แล้วเนาะ บ่ต้องนำเสนอเพราะว่าเอื้อยอ่านออกอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศนี่ เอื้อยให้อยากจะให้แปลนี่เนาะ พวกนี้แม่นแปลหมดเนาะ ที่เอื้อยบ่ได้กดไว้นี่เนาะ อันนี้ภาษาลาวภาษาไทยเอื้อยอ่านออกอยู่แล้ว เอื้อยก็กดไว้เนาะ บ่ต้องแปลก็ได้เนาะ เพราะว่าเอื้อยอ่านออกเนาะ กะเป็นภาษาที่ต้องการให้แปลอัตโนมัติ ภาษาที่ต้องการให้แปลอัตโนมัติ เราก็กดมาเบิ่งเลยเนาะ แปลอัตโนมัติเราก็กดกดเข้าเลยเนาะอันนี้เนาะ แอฟริกาอิหยังนี่แปลอัตโนมัติอิหยังคือว่าเราอ่านบ่ออกนี่เนาะ กดเข้าไปเลยแปลอัตโนมัติก็ได้ แล้วแต่เนาะ อันนี้เอื้อยสิลองกดเข้าไปลองเบิ่งเนาะ เอ้ย กดเข้าไปให้น้องๆเบิ่งซื่อๆเนาะ อันนี้ก็กดบันทึกเนาะสำหรับเราต้องการที่จะแปลอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ อ่า เลื่อนลงมาสุดท้ายเนาะ ฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณ ที่ช่วยให้โพสต์สถานะหลายๆภาษาเปิดอยู่เนาะ อ๋อ ฟีเจอร์ที่จะช่วยให้ ลองกดเปิดลองเบิ่งเนาะ ฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณโพสต์สถานะหลายภาษา เขียนโพสต์มากกว่าหนึ่งภาษา อ๋อ มันให้ บ่แม่น <laughs> เพิ่นให้เราสามารถเฮ็ดเป็นฟีแบบฟีเจอร์ของเรานี่เนาะ สามารถโพสต์เป็นได้ภาหลายภาษาได้เนาะ ภาษาหยังก็ได้เนาะ โอเคสำหรับเอื้อยก็มาสอนวิธีการนี้เนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราก็กดออกเลยเนาะบัดนี้ กดออกเลยเนาะ พอถ้าเราเลื่อนเห็นภาษาอังกฤษของภาษาต่างประเทศเนาะ ของเขาเนาะ ก็จะแปลอัตโนมัติเลยเนาะ นี่เนาะ ดูคำแปลนี่เนาะ ในสามวัน สามวันผ่านหนึ่งล้านคน สามวันผ่านหนึ่งล้านคน อันนี้คือภาษาต่างประเทศเนาะ จักภาษาอิหยังเนาะ เอื้อยก็บ่รู้คือกันเนาะ ภาษาพม่าบ่หรือภาษาอิหยังเขมรบ่เนาะ โอเคเนาะ ก็สำหรับเอื้อยก็มาสอนก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าน้องๆที่จะเฮ็ดก็คือสิเข้าใจเนาะ วิธีการแปลภาษาอัตโนมัติ หรือว่า อ่า ภายที่ อ่า บาง บางคนโทรศัพท์แบบบ่แปลอัตโนมัติให้นะ ให้ไปที่ตั้งค่า Facebook ได้เลยเนาะ ก็เฮ็ดตามที่เอื้อยสอนนี่เนาะ ก็มันก็จะสามารถขึ้น ขึ้น ขึ้นแปลให้เราโดยอัตโนมัติได้เนาะ เพราะว่าเราไปตั้งค่าไว้แล้วเนาะ ก็ขอบใจเนาะที่ติดตามจน จบคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อสบายดี